ย้อนภาพงานวิวาห์เจนนี่มิกกี้จัดเต็มเจ้าสาวเปลี่ยนชุดถึง 7 ชุด เสียดายไหมถ้าหย่ากันจริง เปิด 7 ชุดงานแต่งงานเจนนี่และมิกกี้ วิวาห์งานช้างในปีที่ 61 ชุดไหนสวยที่สุด เป็นอีกหนึ่งงานวิวาห์แห่งปี 2561 เมื่อซุปตาสาวเจนนี่ได้ควงหนุ่มรุ่นน้องมิกกี้หรือมิกกี้เดอะเฟสลั่นระฆังวิวาห์เมื่อวันที่ 19 ตุลาบรรยากาศอบอวลไปด้วยความโรแมนติก ท่ามกลางเพื่อนรักแก๊งนางฟ้าเพื่อนในวงการและญาติสนิทร่วมยินดี งานแต่งทั้งทีงานนี้เจนนี่ก็จัดเต็มเพราะจัดงาน2วันแถมยังสวมชุดเจ้าสาวเยอะถึง 7 ชุดและแต่ละแบรนด์ที่เลือกมาใส่นั้นก็ไม่ธรรมดา และวันนี้ทีมงานก็ได้นำภาพวันวิวาห์ของเจนนี่และมิกกี้มาให้ได้ชมกันด้วยนะคะ จะสวยขนาดไหนชุดไหนติดอันดับที่1นั้นเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ